อยากได้ปลารดพี่น้อง มันบ่ค่อยติด คิวแรกเป็นของไผล่ะ คิวแรกมีคนจองอยู่จ้ะ เมื่อวานได้สามตัว แต่เขาไปต้มกินแล้ว มื้อนี้ได้แปดตัวพี่น้อง ถ่าก่อนเด้อ ผู้ใดขอคิวแรกซะก่อนเด้อ คิวแรกบ่แม่นแถวบ้านเฮาเด้อพี่น้อง อดใจไว้ อดใจไว้ ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวยายสิเก็บไว้ให้เด้อจ้า ถ้ามันได้เนาะ ถ้ามันได้มาซุมื้อซุมื้อก็ล้างอย่างดีแล้วก็เอาเก็บใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะทุกคน ถ้าแน่ ถ้าน้ำลดพุ้นล่ะจ้า มันจั่งสิหลายปลารด ช่วงนี้บ่ทันหลายดอกจ้า